สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องตัวหนังสือรักษาวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเรื่องสระเดี่ยวสระประสมแล้วก็สระเกินนะคะ
อ่าวันนี้ตะวันตอนที่แม่ไปรับที่โรงเรียนตะวันนั่งเล่ามันรถใช่ไหมตะวันรู้สึกว่า
ใช่
เรียนเรื่องนี้รู้สึกแบบเหมือนเป็นเรื่องใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักสระเดี่ยวสระประสมและสระเกินแต่ตะวันเรียนมาจากโรงเรียนตะวันพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่เวลาเรียนที่โรงเรียนในห้องมันอาจจะเร็วใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนมาทบทวนอีกรอบเราจะอ๋ออ๋อและอ๋อทันทีใช่ไหมคะแม่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องนี้แม่เลยบอกให้ตะวันไปทำไม
search หาในอินเทอร์เน็ต
อ่าไป search หาเป็นไงพอเราหาด้วยตัวเองเราจะเข้าใจใช่ไหมคะทีนี้เข้าใจมากกว่าแม่เลยมาอธิบายให้แม่ฟังอีกใช่ไหม
เข้าใจแล้วก้า แม่ก็งง
ตอนแรกแม่ก็งงเราต้องทำความเข้าใจแบบ ให้เห็นภาพให้เห็นเนื้อหาตอนที่ตะวันอธิบายให้แม่ฟังถ้าตะวันเขียนให้แม่ดูแม่จะอ๋อเลยใช่ไหมแต่ตอนแรกตะวันอธิบายเฉพาะปากเปล่าพอตะวันเอากระดาษมาเขียนให้แม่ดูอธิบายว่าสระอะไรผสมกับสระอะไรแล้วจะได้สระนี้ออกมาแม่ถึงอ๋อแม่ลืมไปแล้วอะเรื่องเนี้ย
ตอนแรกคุณครูแค่เล่านะ ตอนแรกคุณ ตอนนั้น ค่ะตอนนั้นคุณครูใช่ไหมก็พูดเหมือนกันหนูก็นึกไม่ออกเพราะคุณครูเปิดทีวีอ๋อ
ใช่ เอ อใช่คือตอนตะวันหาข้อมูลมาเสร็จแล้วตะวันมาอธิบายให้แม่ฟัง
กันเต็มห้องเลย
แม่นึกไม่ออกเลยแบบไม่มีในหัวเลยอะสระเดี่ยวสระผสมสระเกินอะไรนี่ไม่คือรู้สึกว่าไม่มีเรื่องนี้อยู่ในหัวมาก่อนอะแล้วตอนปสองเราก็ไม่ได้พูดถึงกันใช่ไหมล่ะทีนี้พอมาปสามความจริงนี่เป็นเนื้อหาปสองนะแต่เราไม่ได้พูดถึงกันไง
ใช่ค่ะ ใช่เรื่องผสมไปเลยพูดเหมือนกันเลย
อ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้เข้าใจแล้วเนาะอ่ะตอนนี้แม่จำแม่นเลยสระเกินอัมไอไอเอา
ค่ะ
อัมไอไอเอาคือสระเกินใช่ไหมคะส่วนสระประสมตะวันบอกให้แม่จำ
สระผสม
ว่าอะไร
เมียเบื่อผัว
อ่ะเมียเบื่อผัวเพราะว่าสระเอียสระเอือสระอัวแต่มันจะมีคู่ของเขาใช่ไหมเอียเอียเอือเอืออัวอัวเพราะฉะนั้นหกสระด้วยกันที่เป็นสระประสม
ใช่ ใช่ก็นั่นแหละสระผสม ค่ะ
ถ้าให้เข้าใจลึกไปกว่านั้นเราก็จะต้องรู้ว่า สระอัว ผสมกับสระอะไรถึงจะได้อัวใช่ไหม
อุ บวกกับอะก็จะเป็นอุอะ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 ผสมกันเป็นอุอะ
อ่ะ อ่ะพอเราพูดเร็วๆมันก็จะเป็นอัวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้าเป็นสระอัว
มันสระอัวอูอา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 
อ๋อแสดงว่าเราจะรู้ว่าสระอะไรผสมกับสระอะไรแล้วได้สระอะไรเราก็ต้องพูดแบบเร็วๆใช่ไหม
อูบวกกับอา ใช่ค่ะต้องพูดเร็วเร็ว
ไปออกเป็นวัววัว เดี๋ยวค่อยเรียนครับน้องอ่ะอย่ามาออกเสียงมั่วแม่ก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันเรื่องนี้อ่ะนอกนั้นนอกจากหกสระนอกจากอัมไอไอเอาแล้วก็นอกจากเมียลืมผัวใช่ไหม
เมียบ่นเอ้ยเมียเบื่อผัว
เออเมียเบื่อผัวก็จะเป็นสระเดี่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
ทีนี้เวลาเราแยกสระเราจะง่ายเลยอ่ะมา
นะ
แยกพร้อมกันสระเออ
อ่ะมา สระเดียวค่ะ
อ่ะ
อ่ะเขาให้ติ๊กถูกเนาะติ๊กถูกไปเลย
ใช่ ถ้าเป็นแม่นะแม่จะทำไอ้นี่ก่อนเลยอัมไอไอเอาเป็นสระเกิน เป็นสระที่แม่จำได้ก่อนเลย M I L คือสระเกิน เพราะตอนนั้นยังไม่เข้าใจว่าสระผสมคืออะไรสระเดี่ยวคืออะไรเข้าใจไหม
อ๋อค่ะ
ทีเนี้ยพอเขาให้เราแยกสระเสร็จใช่ไหมเขาจะให้ทำเป็นคำใช่ไหมเหมือนที่แม่ให้ตะวันลองทำเมื่อกี้จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะลูกทีนี้พอคุณครูให้ยกอันไหนสระผสมอันไหนสระเดี่ยวอันไหนสระเกินง่ายแล้วใช่ไหม
ค่ะเราทำมาแล้วค่ะ ค่ะ ตอนแรกคือหนูยังแบบหนูมองเพื่อนแบบฮะ
ตอนแรกแบบนี้เลย
ฮะเพื่อนเพื่อนยกมือข้างไหน
ไม่เพื่อนมั่วเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนก็มั่วเหมือนกัน เพื่อนก็งงเหมือนกันแล้วแม่ว่าจำไม่ได้กันหมดหรอกใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งมาทบทวนด้วยไงเหมือนเป็นพื้นฐานเบื้องต้นก็เพิ่งจะมาทบทวนกัน
ค่ะ ทำไม สระอามอัมไอไออายูสระเกินค่ะ
อ่ะสระเกิน
สระเกินอ่ะแล้วก็สระเอียเอียสระผสมเลย
อ่ะเอียนี่แม่รู้แล้ว เออเอียเอียเอีย
เมีย
เอือเอืออัวอัว
สระเอียเอียเออมา
แม่นแล้วทีนี้แม่แม่นเลย
อัมไออ่ะสระเกินอ่ะอูเป็นสระเดียว นะสระอัวอ่ะสระผสม
สระผส ม
คุณครูให้ยกหนูต้องยกได้แน่นอน
เออทีนี้แม่นเลยพอยกตัวครูบอกให้ยกตัวอย่างคำโอ้โหยกเพียบเลยทีเนี้ย
แม่ค่ะ
แม่ให้พี่ทำไปวันแป๊บนึงจะมาแม่ครับข้างหูอีกแล้วไปนั่งตรงนู้นเลยครับ ไป
ต่อไปสระอ
สระเดียวใช่ไหม
สระเดี่ยวใช่ค่ะ
อันนี้สระผสมใช่ไหม
สระผสมแน่นอน
เอ้ ย สระเอาสระเกินใช่ไหม
สระเกิดแน่นอนค่ะกับสระอึสระเดียว
สระอึเป็นสระเดียวเอ้ยเก่งอ่ะ จากที่งงแบบไม่รู้อะไรเลยแม่นะ
แบบมองเพื่อนอย่างเงี้ย ฮะฮะเพื่อนอยู่ก่อนเพื่อนอยู่
แล้วเพื่อนหนูยกยังไง เพื่อนก็มั่วเหมือนกัน
เพื่อนเพื่อนน้องครูแบบ ตั้งใจจับมองครูมากเลยครูก็ยกมั่วนะแต่ว่าเพื่อนก็ยกมั่วตามครู
ก็แบบเล่นๆสนุกสนุกกันแต่ต้องเข้าใจด้วยเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
เรียนก็ให้สนุกแต่ต้องเข้าใจด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาทำแบบฝึกหัดหรือทำข้อสอบจะได้ทำได้อ่ะทีนี้เขามาเป็นคำให้แล้วใช่ไหมทีนี้พอเรารู้แล้วว่าคำนี้ผสมด้วยสระอะไรเราก็จะรู้แล้วว่าคำคำนี้เป็นสระเดี่ยวเป็นสระผสมหรือสระเกินถูกไหมคะลูกเพราะมันจะต้องมารู้จักตั้งแต่สระตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้มาผสมเป็นคำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอ้ยง่ายมากเลยทีนี้ง่ายมากเลย
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวมีแบบฝึกหัดท้ายบทสิบข้อลองทำดูแล้วไปตรวจคำตอบดูซิว่าตัวเองจะได้สิบหรือเปล่าโอเคไหมโอเคฝากทำไหมนะ
ลองทำดู สระในข้อใด
แล้วเดี๋ยวแม่มาตรวจโอเค
เป็นสระเสียงสั้น
โอ้ยเสียงสั้นเสียงยาวนี่คือแม่นแล้วอ่ะอีอุอุอึอะไรอย่างเงี้ยเสียงสั้น
เราให้อะไรกากบาทเนาะ อันนี้
ไม่ตอนปสองเราเน้นสระเสียงสั้นเสียงยาวไงแต่สระผสมสระเดี่ยวสระเกินเราไม่ได้เน้นไง
ใช่ อันนี้ของปสองอันนี้เรื่องของสระแต่ว่าเรายังไม่ได้เรียนสระของ
ไม่แต่อันนี้ก็ของปสองนะเนี่ยแต่ว่าตอนนั้นผ่านไปเลยเรื่องนี้เพราะคิดว่า
ของปสอง
งงอยู่คืออะไรอย่างงี้ไง
เนี่ย ส่งคำในข้อใดผสมด้วยสระเสียงยาวหรอ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เสียงสั้นเสียงยาวนี่แม่นอยู่แล้วเพราะว่าออกข้อสอบเยอะของซาเลอะจำได้ปะ
อืม
คำต่อไปนี้อะไรสระเสียงสั้นคำต่อไปนี้สระเสียงยาวออกเยอะมาก